สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับช่องน้าหลวงตกปลาพากินพาเที่ยวอีกแล้วครับ วันนี้เราก็พานานะมาตกปลายังหมายคลองส่งน้ำนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบบ่าย 2แล้วครับผม ก็วันนี้อากาศค่อนข้างขมุกขมัวครับ เหมือนจะปิด จะแดดก็ไม่แดด ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันครับว่าจะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันไหม วันนี้มีเวลา 2-3 ชั่วโมงครับ ก็วันนี้เหยื่อที่เราใช้ก็เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นแป้งพิซซ่าปั่นของเราเหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็นตะกร้อ3 เซนครับ เบ็ดจินุเบอร์ 0.8 กับเบอร์ 1 ครับ ก็สลับกันใช้ไปครับดูว่าปลาคลองส่งน้ำจะกินแบบไหน เพราะว่านี่ก็ฤดูกาลนี้เพิ่งมาตกเป็นครั้งแรกครับ ที่คลองส่งน้ำก็มีนานามาตกกันเยอะเลยครับผม ก็ตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะลงเบ็ดแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราไปลงเบ็ดกันเลยครับผม โอเคครับ ลงเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันครับ ว่าเราจะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันไหม โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับผม มาแล้วครับนะปลาหมานแต้มแรกของเราครับ กระชังได้ลงน้ำแล้วครับ มาแล้วนะตะเพียนไซส์สวยเลยครับ มาอีกแล้วครับปลานิลครับนะ
<laughs>
ปลานิลครับนะนะ หลุดเลยครับนะนะ มาแล้วครับนะนะปลานิลครับ มาแล้วครับนะนะปลาตะเพียนครับ ตะเพียนไซส์สวยเลยครับ มาแล้วครับนานาปลานิลครับผม ปลานิลครับนานะไซส์สวยเลยครับ ครับนานาวันนี้เราก็จบทริปลงไปแล้วครับผมทริปคลองส่งน้ำของเรา มาลงเบ็ดบ่าย 2ครับ ก็ พอมีผลงานให้นานาได้รับชมกันครับผม วันนี้อากาศปิดครับ ก็ตั้งแต่เช้าแล้วครับไม่มีแดดเลย ก็ เดี๋ยวมาดูผลงานโดยรวมครับผม ก็พอมีให้นานาได้รับชมกันครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าหลวงตกปลาพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปตรงไหนก็ติดตามต่อไปนะครับผม ผมจะพยายามหาหมายใหม่ ๆ มาให้นานาได้รับชมกันครับ ถึงเวลามีน้อยแต่ก็ยังไปครับผม โอเคครับทริปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ